สบายดีป้าลุงพบพอซ่องน้องมอสคือเก่าป้าลุงเอ้ย <coughs> เมื่อนี่ก็ตอนเช้าๆป้าลุงเอ้ย มื้ออันเฮาไปหาเงี้ยงหอยเมื่อคืนนี่ก็เลยสิเอาหอยมาให้แม่น้องเทนป้าลุงเอ้ย ในหอยฝากแม่น้องเทน ลืมเปิดมาซะ ตอนนี้ใกล้สิฮอดร้านแล้วป้าลุง จะไปได้อยู่เฮือน อ่าฮอดแล้วป้าลุงเอ้ย
สบายดีพี่น้องร้านไส้
โอ้ยตื่นให้
อ้าวอ้าวท่านนี่แสดงเหรอ
<laughs>
ร้านไส้แล้วหอยชิลี่กับแมงกินูนน้อย
แม่มาบักคำเห็นบ่แม่นนู่น
เมื่อคืนนี่มันสุกแล้วอะ สุกแล้ว
ยังติงเดี่ยวเดี่ยวอยู่
ยังบ่ <laughs> ในหอยสลีมาฝากป้าลุงเอ้ย
มันออกลายปะนั่นบอตรงบ้านสุนะ
แม่งอันนี้
อืม
หลายมื้อนะเฮาไปเงี่ยงเฮาได้น้อยเดียวคุณไปเงี่ยงเครื่องคุ
มันได้อยู่ที่ต้นยังต้นคามบอก
ต้นตาเฮาบ่ได้ไปเงี่ยงเมื่อคืนนี่
บอกคุณไปหายังเท่าไหร่แค่หน้าสุดดิ
เออ ข้างๆเฮือนนั่นแหละ
เออ ถ้าเฮาคือเพียนมีเนาะ
มื้อก่อนไปเงี่ยงอะหลายมื้อนะ
ถ้ามันมีกกคามมันก็อยู่ที่กกคาม
อยู่ก็คามนะบ่
บ้านลุงกี้เนี่ยไอ้นะอยู่กกอัน ตกตกกิ้วเออตกกกกกกิ้วกกก
อันนี้นะก็ อันนี้นะก็ติอันนี้ก็คามมันนี่นะ
เออ
อืมก็คาม มียังจะควรสองคนนะ
เมื่อคืนนี้ ไปเงี่ยงหยัง
คนนั้นอยู่ไม่ขนุนนะ
เถาไปเมื่อคืนเฮาไปกันห้อยเมื่อคืนนี่
อาจารย์กันภายในนะ
ไปกันหาคน
ป้าคุณครูนะนะครับท่านคนน่ะ
เออไปเจ้าของบ้านเขาเจ้านี่ก็เลยบ่ย้าน
ไม่ยาก เออคือผู้จ้างเจ้าของบ้านพี่น้องบอก
ไป พี่น้องเขาบ่แว้ง เออมีพี่น้องเขาเขาเจ้าเอาเรือไปใส่เอาเด้อาขี่เรือ
อืม ว่าตะกี้ออกไปเอาคนน่ะ
อันนี้ เอออันนี้นั่งตดโปดอยู่อยู่
บอกกล้าแล้วอันนั้นเคยไปงมเลยคือหนึ่งอะไร
เฮามาเมื่อคืนเฮาต้มกินหัวหัวอ้วนๆเออ
บอก
เมื่อคืนนี่กิน
ต้มแต่หัวเชียงไข่นะมันจะบอกข้าว
เออ เมื่อคืนนี่มาก็ต้มกิน
เห็ดแจ่วซีฟู้ด
เออ
ก้อยกินกับแซ่บ ยากบ่ มาดูไอ้มดนะยังมาให้นะฮะ
เห็นอยู่หอยน่ะ
นะไอ้มดพูดนะ
กินอยู่หอยน่ะ
ง่ายมดไหม
น่ะยิ้มอีได้
โอ้ยคุณย่าขางเดียว
<laughs>
อืม
คุณย่าไอ้มดกัน
สบายดีปะลุงนะไหม
เร็ว
หนี
อ่ามือน่ะ
เทเอาไหม
พาสองเขาไปเที่ยวสวรรค์
หนีไหม
ไปเที่ยวไสอยู่อั่นอยู่สวรรค์
อืม แต่เขายังเอ้ยลาวเจริญ
เขาเราเจริญ
กินเหล้าเหยือก
อืมขวดใหญ่ๆนะอันโตแก้วใหญ่ๆนะ
ท้อง อืมท้องเขาจะมา หักสมหักก็จะถอดเสือไว้แล้วมาหอน
<laughs>
โอ้เมา
ลงไวบ่เหล่าอันนั้นนะ
ทั้งเมาเหล้าทั้งหอน
จะหอด
อืม
ทางกันยาก
เท เท
แล้วมาหอนเพื่อนหาทุก
เออ
บ้านยังไม่เห็นหน้าพวกเขาเยอะเลยนะ ว่าจะมาต่อยงิ้วให้อาอยู่บอกเออว่า พาไปเลี้ยงเรางานก็มาเห็นไทยเด้อว่ะ
นอนเข้าไปมื้อน่ะเมื่อมื้อน่ะ
อ๋อ
เออ
มันเออเฮาสิมาหาเพิ่นน่ะมัน
อืม มื้อนี้บ่ มื้อนี้เออ
อืม อามามาต่อยมันแล้วอาสิจ้างดอกบ่ได้อันนี้ดอก
งิ้วกันเทิงในข้างเตียงน่ะ
อืมเหลืออีกสองก๊กบัดนี้
ลาละอามีน้องนะ
ก็แล้วแล้วแล้วก็ปอกแล้วก็ยัดก็คือจบ
เออ คุณคือบ่ปอกสิงิ้วอยู่นะ
เออ บอกกันแล้วใครก็ซื้อแต่ว่า ซื้อผัดเอาน้ำมาเบาหน่อยลูก ซื้อผัดจังมอนยังเขายังหยาดแล้วปอกค่ะ เอื้อยเอามาห้อยไปน้องเอามาห้อยมาให้นี่ เอื้อยนางรับ
เจ้าเจ้านิดมาแล้วเอ้ย นิดเบิดเติมสิหามื้อเลยมื้อละบัดมื้อละบัด
เอามันก่อนแล้วมันเห็นไม่
เอาเงินเข้าแล้วโทรบอกเราเด้อ
ของอาน่ะมือละสองบาทถูกมัน
เดี๋ยวต่ออยู่บ้านบ่ลุงไง เอามาห่อแล้วบ่ลุงไง หอยมาให้ยายบ่ลุง <coughs> เดี๋ยว ว่านนี่เงี่ยงม่วนนี่เด้อว่านนี่เสียดายอย่างเดียวไปเด็กบ่ลุงไงเขาเจ้าไปเงี่ยงก่อนว่านนี่
ว่า
เออ
เนี่ยเอาขึ้นบ่บ่เอาทำนะ
เออไปเงี่ยงเอาหักหัวหัวใหญ่ๆนี่ยายเอ้ย
นี่ได้มันอ้วน
เฮากินเมื่อวานนี่ต้มมีแต่หน่วยส่ำกำปั้นนี่ต้มนะ กินก็บ่เบิดต้มต้มหม้อหนึ่งหนึ่งกินบ่เบิดกินสี่ห้าคนบ่เบิด
ฝานหน่อยใหญ่ๆกินแม่บ่สบายดีพี่น้อง
เออ
อืม
<coughs> หอยผัก โอ้แซ่บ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 สิไปต่อยงิ้วบ่นี่นะ กินข้าวแล้วใส่ยาย กินข้าวกับเหนียนเคี้ยวว่าซั่น จี้ก็สิมาแล้วน้องเยี่ยมก็สิมาแล้วลุงเอ้ย รอบแรงแล้วสิไปเอาเพิ่น เอาแม่มาเพราะมันน้องเยี่ยมบ่อยู่เอาแม่เอาแม่ <laughs>
อีร้อยก็อยู่แล้วมีพอหาให้กินเลย
อืม
เยี่ยมอยู่ว่ามันติดตะกร้อเจอ
เอาแม่ตัวใดมาเลือกเอา
อยู่ในมาบ่
อย่าได้มาบ่ซั่น
อันนี้สัก <laughs> อีนุ้ยอันนี้นะ
อิหยังว่ากัด
โอ้ยอาบน้ำให้กูมื้อ
อันนี้ได้
อืมเมื่อคืนนี่คือป้านอนน้ำพอ
เมื่อคืนนี่นอนนำ
แน่นอนนะเนาะว่าคนนอน
เออเออ โอ้ยยังกัดแขนละบัดนี้ โอ้แสบแล้วสิไปต่อยงิ้วสิไปได้ต่อยงิ้วนะ
ยังจักหน่อย
ไอ้มอสขอเงินแน่
จักหน่อย โอ้ข่อยสิมาขอเงินนำเจ้าเลยอันนี้นะ
สบายดีป่ะลุงนะ สบายดีป่ะลุงงามเว้ย
<laughs> สวัสดีปะลุงเร็ว
ไว้ซะไปกินขนมเลยจ้ะ
ไปไป <coughs>
อันนี้ปัน
โอ้ มื้อได้ก็เสียบมันเสียบ
จะมั่นใช่ จักยามใดยายเอ้ย
บ่ได้เห็ดบ่ค่ะ
เฮ้จักยามใดก็บ่ฮู้นำเลา เจ้อินนางเยี่ยมโทรบอกเจ้าอยู่บ่สิมานะ บ่ได้โทรบอกอีก
โทรบอกเมื่อคืนนี่เพิ่นร่วม บ่ได้โทรบอกโทรไปหาเพิ่นนี่แหละ
เออ เออ
เพิ่นร่วมเพิ่นเลยส่งเสียงมาว่าเฮ้ยเจ้าจะเพิ่งโทรมายังเขาร่วมอยู่จ้ะ
เออ เพิ่นแชตมาให้ไปเอาเพิ่นลงในรอบแลงพู้นน่ะเพิ่นสิโทรบอกฮอดสวรรค์
เออมามื้อนี้
อืม มันมามื้อนี้
พอแล้วคงมื้ออื่นนี่ เจ้าจัดงานในเฮือนนี่เด้
เพิ่นถือเงินขึ้นไปหลายอยู่บ่ซื้อปิ้งไก่อันนั้นมากินแหน่ ปิ้งไก่สวรรค์น่ะ
ก็บอกเพิ่น เพิ่นเลย
ซื้อปิ้งไก่สวรรค์มากินตัวใหญ่
อยากแม่แม่
บอกเพิ่นเด้อ
ฮะ
อย่าลืมได้เพิ่นสิรัก <laughs> ฮอดรักษาสิบหาเลยปิ้งไก่แทงตาล่ะ
รักษาสิบห้าแบบเขาเจ้าขายปิ้งไก่เด้ปะลุงเอ้ยขายปิ้งไก่พอจากแหย่ใส่หูใส่ตาโอ้โธ่ปิ้งไก่
สี่กระดูกกระแดขึ้นมา
<laughs>
ปิ้งหาสิบพันวะนะคะ
ปิ้งร้อย เขาแถมมื้อนะวางเขามาแต่ไทยนะเขาจะแถม อันปิ้งหนึ่งเขาจะแถมสองปิ้ง
แค่ปิ้งไก่ อ่า
ปิ้งน้อยนะยาย ปิ้งปิ้งพวกปิ้งอันสิปิ้งไก่น้อยนะ
แล้วว่าแทบปิ้งใหญ่เลย
บ่
แรกก็แทบปิ้งน้อย
เออ
พอจะไปต่อยเงี้ยวเงี้ยวยังเหลือปกหนึ่งแหละ
เออ
แล้วก็ ดกอีกแล้ว
ไปเตรียมเตรียมเตรียมซะ เตรียมไปต่อย
มาพอจะไปจะไปเบิ่งหมูป่าหมูเปอะ
เรื่องหมูป่าใช่อีเลย
หมูป่ามันจุดกัดอีน้ำตาล
หมูป่านะไม่ใช่น้ำตาลนะ กัดยังมันนะ
ไหวกัด หัวมัน
หมูป่ากัดไปลุงไงใส่
ฉีก
เป็นยังน้ำตาลนะ
น้ำตาล
โอ้ แปดปีเลยได้ไปลุงให้มาตัวนี้ตั้งแต่ยังบ่ฮู้จักกับอ่ายังบ่ฮู้จักกับแม่น้องเทนมาตัวนี้นะเอามาเลี้ยงนะ
อัน
เกิดก็แสบน้อยนี่
แม่ได้น้องมี่มาก็ได้ลูกคือกัน
เออ อัน แม่แม่น้องมอสนั่นได้น้องบี้อันมาตัวนี้ก็ได้ลูกจักโตก็ยายแรกๆนะ
ห้อยลูกหกโตเหรอแหละ
หกโตว่าซั่น
ได้ ออกจากไพ่เพิ่นก็อยู่ไพ่คือกันอีกโอ้
เออ <laughs> หมูป่ากัดไปลุงเอ้ย มินี่บ่หมูป่า
โอ้ยหมาหมูไปปัวกูว่านเลย
ตัวใหญ่บ่
ชอบมี
จำได้ เออสังกะติก
มันหักโต๊ะ
อ่ะยายเอากระติกมาใส่
ปลาลุงซื้อหาย
อ๋อบ่ลุงฝากให้วางแล้วนะ เออ เฮาเลยลืมเลยนี่
อ๋อสวัสดีปะลุง
พากันไปต่อยงิ้วไปลุงเอ้ย
วันนี้ก็ที่บ้านนอกปั่นมาเนี่ย
<coughs>
ยังมังงิ้ว <laughs> สองกบ เดี๋ยวว่า
มาปะเตรียมเตรียม ต่อยแล้วก็สิมาปั้นข้าวก็ได้บ่ทันปั้นข้าวซ้ำนี่
กินข้าวแล้วก็ลูกปะ
เอาไปไปกินก้อนสิลูก
กินกับหยัง
ก็แม่มาเกลือ
อันเนี้ยมะเขือเนี่ยฮะทอดหมูลูก
โอ๊ยตอนมือก็ดำไปเลย
กินอยู่ โอ้โห <laughs> ทอดหมูดำมาซั่น บ่กิน
เอาถึงกินข้าวลูกเอาถึงกินข้าว
กินไหม
คือที่แม่มาเกลือแล้ว
แม่แม่เฒ่าต้มหอยไว้อยู่บ่อีแม่ต้มหอยไว้อยู่บ่ อ๋อบ่ได้เสร็จบอกแล้วต้มหอยไว้ให้เนาะ
ต้มหอยบอก
อยากบอกเล่าเฮ้ยแม่ต้มห้อยมาแน่
เอ้อเราจนเราไปแล้วบ่อยากนำมันไปดอก
กูได้
แม่เฒ่า แล้วต้มหอยให้ สิไปต่อยงิ้วไปลงไง <coughs>
มาสิค้างห้อยไว้
เอาถึงกินข้าวลูกปะ ใส่เข้าไปเขาก็ไปต่อย
กินแล้วเลยแม่มาเกลือแล้วปั้นไปโพกเอามา
นั่นเขือ ไก่ข้างหอย
มาแล้วหาเราแล้วเหรอ
เอาให้เรา เอาได้แมกกะนูนลงมาหน่อยหนึ่งบ่หลายปานใดเอาให้เรา มื้อหน้าสิไปเยี่ยงมาให้เรา ยังแสบเมื่อยบ่
โอ้ยมือน่ะบอกไปสวรรค์บ่
สวรรค์ไปกินเหล้าจอกไงมันไปไปกินเหล้าจอกใหญ่บ่
เราจองใหญ่
<laughs> กินเหล้า
เย็บ มา
<laughs> กินเหล้าจอกใหญ่ว่าซั่นตอนนี้พากันเตรียมไปอันนั้นปะลุงเอ้ยต่อยงิ้วให้แมงเทนหอนี้เรามาสิขอลาไปคลิปแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสแหน่เด้อปะลุงสำหรับคลิปหน้าปะลุงสบายดี
เอาเมื่อตัวหนึ่งสิลูก
ฮะ
มาน้ำเมื่อตัวหนึ่งสิ
ผลมดเอามาให้ตัวหนึ่งว่าซั่นนังเยี่ยมสิบ่ให้บ่เบิ่งในผู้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 จักได้มานะปะลุงเอ้ยเพิ่นมาแต่เทื่อนี้มัดสิบ่มีพู้นแหล้ว <laughs> กินข้าวก่อนบ่มากินมากินเห็นไหมต่อยงิ้วอะปะลุงเอ้ย